สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันรายการบอกเล่า
สวัสดีครับ
90 กับสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับผมดร.โรจนศักดิ์แสงทัศวิไลครับสวัสดีทีครับ
ผมดร.ชยันต์พิสิฐสมานสวนนายกสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยสวัสดีครับ
ครับวันนี้เราก็มีเรื่องบอกเล่า 90 เยอะเหมือนกันนะท่านนายกนะครับ
ครับ เรา จริงๆเราพยายามสื่อสารเรื่องราวของสมาคมเรื่องต่างๆให้สมาชิกรับรู้
ใช่ ใช่
สักอาทิตย์ละ 2-3 วันนะอาจารย์แต่ช่วงนี้เวลามันติดภารกิจเยอะก็เลยสักอาทิตย์ละครั้ง
แล้วก็ เรื่องของโควิดด้วยนะครับ
ฮะ
ก็วันนี้เราก็จะมีประเด็นปัญหาที่เราจะนำเสนอให้ทั้งสมาชิกและท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทราบก็แต่เรื่องแรกเรื่องของบอกเล่า 90 กับสมาคมที่มีการร้องเรียนเข้ามา แล้วก็ปัญหาเรื่องของสื่อทำข่าวภาคสนามที่ดินแดง
ครับ ครับ
นะครับนอกจากนี้ในเรื่องที่2เดี๋ยวเราก็จะคุยเรื่องของชุดตรวจ ATK เนี่ยที่แจกไปให้กับร้านขายยานะฮะเป็นตัวแทนในตรงนี้ก็จะมีปัญหา ในเรื่องของการที่จะรับต่างๆเนี่ยวันนี้เราได้เชิญแขกมาด้วยในช่วงที่2ของรายการ
ครับ
นะครับแล้วช่วงสุดท้ายเป็นเรื่องอะไรครับท่านนายก
เรื่องที่หลายๆท่านอาจจะเจอกับตัวนะสมาชิกในสมาคมแล้วก็โดนนะเรื่องการซื้อของออนไลน์ฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เดี๋ยวก็จะมาพูดเตือนภัยกันฮะ
ใช่อ่ะมาเรื่องแรกเลยนะครับเรื่องของการร้องเรียนที่เข้ามาถึงสมาคมนะครับเรื่องหลายๆเรื่องนะครับเราต้องเรียนแจ้งผู้ร้องเรียนทางผ่านทางสื่อของสมาคมเรานะครับว่าหลายๆเรื่องเราติดตามอยู่นะครับเพราะอีกอย่างหนึ่งช่วงโควิด
ครับ
นะครับบางอย่างเราก็ไม่สามารถดำเนินการได้เรื่องแรกนะครับก็จะเรื่องของประเด็นที่พระมหาอุดมชัยชิตวุฒโธนะครับได้ร้องเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับถูกไล่ออกจากวัดอรุณนะครับเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2564 ซึ่งได้มีการมาร้องสมาคมอีกทีหนึ่งนะครับกล้องเดี๋ยวกล้องซูมนิดหนึ่งครับถ้านะฮะอันนี้ขออนุญาตนำชี้แจงนะครับที่ทางสมาคมดำเนินการ ติดตามและทวงถามนะครับ
เดี๋ยวค่อยไปเบอร์เดี๋ยวค่อยไปเบอร์ชื่อ
ต้อง นะฮะ ครับผม
ทีหลังฮะ
นะฮะโอเคครับ มันมีความเป็นมาอย่างไงคร่าวๆครับท่านนายกที่ทางสมาคมเรารับเรื่องกัน
คือท่านพระครูเนี่ยท่านก็ ท่านมองว่าท่านไม่รับความเป็นธรรมนะ
ครับ
ตามที่ดูตามเอกสารมาท่านก็ไปร้องเรียน
ครับ
หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทั่งชั้นผู้ใหญ่ต่างๆแต่ท่านก็ยังไม่ได้รับการตอบสนอง
ครับ
ที่จะแก้ไขปัญหา ซ้ำยังโดนไล่ออกจากวัดอีก
ก็
อันนี้ก็น่าเห็นใจอยู่แต่ก็เราก็สืบข้อเท็จจริงอยู่นะฮะทางสมาคมรับเรื่องมาแล้วก็ต้องสืบข้อเท็จจริงเพื่อให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเพราะเกี่ยวข้องกับพระผู้ใหญ่ด้วย
ครับ ครับ
แต่ดูแล้วก็มีมูลครับมีมูลค่อนข้างที่จะชัดเจนเป็นเรื่องความขัดแย้ง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะทุกคนก็มองว่าเอ๊ะ ทุกคนไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะการที่ชาวพุทธอย่างพวกเราเราไม่พยายามไปยุ่งเกี่ยวถือว่าเรื่องเป็นเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้านี่แหละ
ถูกต้องเลย
ปัญหาเลยลามปามหมกหมมกันมามากมายก่ายกองนะเป็นเรื่องงุบงิบภายใน
ก็อย่างที่บอกครับวงการพระสงฆ์มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะเราเองเป็นเมืองพุทธศาสนาทางสมาคมเองจะทำอะไรบางทีก็ต้อง
ครับ
ระวังเพราะเนื่องจากว่าทาง ของทางพระสงฆ์เองเนี่ยก็จะมีมหาเถระถูกไหมที่คอยดูแลในเรื่องของธรรมวินัยของพระอยู่
ครับ ครับมีสำนักพุทธด้วยครับ
นะครับแล้วก็มีสำนักพุทธในกำกับดูแลด้วยถูกไหมฮะ
ครับ แต่ก็ไม่เขาเรียกยังไงฮะไม่ได้เข้าไปดูแลโดยทั่วถึงแบบจริงจังหรือแก้ปัญหาแบบจริงจังก็จะส่วนมากจะเป็นการซุกไว้
มัน ด้วยนี่หรือเปล่าท่านนายก
ซุกปัญหาไว้
เป็นวัดใหญ่ด้วย
ครับ
พระอารามหลวงก็เลยบางทีลำบากใจ
มี แทบทุกวัดนะปัญหาพระกับพระเนี่ยมีแทบทุกวัดฮะ
ถูก ใช่
ลึกๆแล้วก็เหมือนก็คงเหมือนเรานี่แหละ
อ๋อ
<laughs> ก็อยู่กันไปทะเลาะกันไป
อ่า ขนาดพระยังกินหมูกระทะเลยฮะ
<laughs> ใช่
อันนี้ก็เลยปัญหาว่ามีหมดนะ
ผมก็เลยมองว่าอย่างเงี้ยศาสนาพุทธเนี่ยไม่ต้องไปด่าศาสนาอื่นว่าเขามาโจมตีเราหรอกจริงๆพุทธกับพุทธเนี่ยทำกันให้ดีก็พอ
ก็อยู่ที่การปฏิบัติของ ผู้ห่มผ้าเหลืองดีกว่านะฮะอันนี้ในเมื่อท่านอยู่ในพุทธศาสนาแล้วก็ขอให้ปฏิบัติตนใน
ครับใช่
การที่ถูกต้องนะครับเพื่อไม่เป็นการเสื่อมเสียนะครับอ่ะมาเรื่องที่สองนะครับที่เราติดตามอยู่นะครับในเรื่องร้องเรียนมาเหมือนกันนะครับเรื่องของการขอความช่วยเหลือจากสมาคมเหมือนกัน
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับที่อำเภอช่อปกาตำบลช่อปกาอำเภอชนิดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับในเรื่องของการที่ถูกฟ้องขับไล่ออกจากพื้นที่นะครับกล้องซูมนิดนึงครับพื้นที่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนหนึ่งที่เราได้รับการร้องเรียนมาเหมือนกันนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ทาง ท่านนายกสมาคมมีการสั่งการไงครับเชิญครับท่าน
ตอนนี้ก็ได้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงขึ้นมาแล้วครับ
ครับ
แต่ก็ ยังทำอะไรมากไม่ได้มันเป็นช่วงโควิดพอดี
ครับ
แล้วมันก็ไปเกี่ยวพันถึงบุคคลหลายคนนะ
ครับ
แล้วก็อาจจะเดือดร้อนอีกหลายคน <coughs> ก็เลยต้องดูข้อเท็จจริงเยอะพอสมควรทางผู้ร้องเรียนก็โทรเข้ามาเรื่อยฮะติดตามผลมาตลอดฮะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวสาขาประจำจังหวัดสุรินทร์เขาก็เร่งรัดมาถามว่าความคืบหน้าไปถึงไหนเอาไงซึ่งเราก็ขยับตัวไม่ได้ช่วงนี้จริงๆผมว่าจะลงไปดูด้วยตัวเองนะไปคุยกับ
ได้มีแจ้งไปทางผู้ในส่วนหน่วยงานราชการของตำบลใช่ไหมฮะ
ครับมันเกี่ยวพันทั้งตำบลอำเภอจังหวัดนะ แล้วเกี่ยวพันไปถึงที่ดินด้วยซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนพอสมควรเรื่องนี้แล้วก็เกี่ยวพันชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นอี
และอีกอย่างมันเป็นเรื่องมีการร้องฟ้องในศาลด้วยถูกไหมฮะ
ก ครับใช่ครับมันก็บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องรู้เท่าไม่ถึงการแล้วไปทำเรื่องนี้กระทบเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาโดยไม่ได้เจรจากันแต่ทีแรกนะฮะ
มันก็ ครับก็ เราชี้แจงว่าทางสมาคมเราติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับไม่ได้ทอดทิ้งนะครับ
ครับแล้วก็เรื่องที่ 3 อะ
และในส่วนของเรื่องที่ 3 เชิญครับท่านครับ
กรณีที่ได้รับหนังสือร้องเรียนนี้นะฮะ เอาซูมมาหน่อยกล้องซูมมาหน่อย ครับขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะ เจ้าหน้าที่รัฐก็คือเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะฮะยังไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกัน
ครับ
ได้มาร้องเรียนว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะ
ประพฤติตัวโดยไม่ชอบนะในเรื่องของอบายมุขดีกว่า
ประพฤติตัวเป็นผู้ จำหน่ายหวย เป็นเจ้ามือหวย
<laughs> ตรงๆเลย <laughs> จำได้ด้วย
ครับ ซึ่งมันก็มีหลักฐานชัดเจนหมดครับเนี่ยซึ่งทางผมได้ทำเรื่องไปถึงท่านนายอำเภอที่ซูมเมื่อกี้เนี่ย ได้ทำเรื่องไปถึงขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงถึงนายอำเภอหนองบุญนาคฮะหนองบุญมากฮะอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา
ประเด็นนี้นายอำเภอแกว่าไงไหมท่านนายก
ท่านก็ให้ปลัดนะฮะรับเรื่องแล้วก็ผมก็ได้คุยกับปลัดมา 2-3 ครั้งแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควร ซึ่งเดี๋ยวคงต้องลงไปตรวจสอบด้วยตัวเองเพราะโดยหลักฐานประมาณนี้มันก็เพียงพอต่อการที่เนี่ยหลักฐานการแชทการซื้อหวยการเจ้ามือหวยเนี่ยมันเพียงพอต่อการเอาผิด
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้ามันยังไม่ชัดเจนบางทีเราอาจจะต้องคงต้องไปร้องกระทรวงมหาดไทย
ครับก็
นะฮะ
จริงๆแล้วเราก็ต้องไปที่ต้นสังกัดตรงนี้ก่อนนะถ้าต้นสังกัดไม่ทำตามแล้วก็ส่งปปช.หรือว่าคุณละเว้น
หรือไม่ก็ร้องกระทรวงมหาดไทยให้เจ้ากระทรวง ลงมาสืบข้อเท็จจริงก็ได้ฮะ
ครับ
ใช่ไหมมันยังไม่ถึงปปช.ก็ได้
ฮะ
<laughs> แล้วก็ ยังให้โอกาสอยู่ถูกไหม
ครับก็ยังให้โอกาสก็
ยังให้โอกาสในเรื่องของการที่จะมาชี้แจงดีกว่า
ใช่เพราะว่า
นะครับ
งวดนี้ก็ยังมีการขายกันอีกฮะอันนี้เขาร้องมาเกือบ2 เดือนแล้วนะ
นะฮะ
ก็มีการขายมาทุกงวดเขาก็ส่งเอกสารมาเพิ่มเติมทุกงวดแต่อาจเปลี่ยนละครตัวเล่นอย่างนี้ซึ่งไอ้เรื่องหวยก็ไม่ว่ากันนะเนาะ
ครับผม
แต่ว่าคนของรัฐก็ยังไม่เป็นเจ้ามือกัน
ใช่นะฮะอันนี้ก็ต้องฝากทางพื้นที่ด้วยนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเอง ตระหนักถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ก็คือเรื่องของเรื่องของตำรวจนะครับหยุดคุกคามสื่อตรงเหตุที่เกิดขึ้นที่ดินแดง
ครับ
นะครับอันนี้ขออนุญาตอันนี้ของสมาพันธ์สื่อไทยนะครับกล้องซูมนิดนึงครับ วันนี้เรา <coughs> หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยในโต๊ะข่าวของสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย นะครับเนื่องจากว่าเราได้ฟังแล้วมันก็เลยกลายว่าเรื่องของสังกัดสีเสื้อ
ครับ
ถูกไหมซึ่งเราได้ฟังคำแถลงของท่านโฆษกของบชน.ท่านพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยซึ่ง อีกประมาณ1 ตุลาท่านก็จะไปเป็นผู้บัญชาการภาค 5 หรือภาค 6 ที่เชียงที่ทางเหนือนะครับ
ครับ ท่านก็
ตรงนี้เนี่ย ผมฟังเองเนี่ยท่านนายกเราเองก็ไม่สบายใจ
ครับ
เรื่องของสังกัดถูกไหมฮะ
ฮะ
เพราะปัจจุบันเนี่ยมันเป็นมีทั้งสื่อออนไลน์กับ
ครับ
สื่อที่เป็นสื่อเล็กสื่อใหญ่
ครับ
ถูกไหมเราอย่างสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนสังคมประเทศไทยเราสมาชิกของเราก็มีทุกกลุ่มข่าวถูกไหม
ทุกกลุ่มข่าวฮะทั้งสื่อเล็กสื่อใหญ่ทั้งสื่อออนไลน์กระทั่งเราก็ทำสื่อออนไลน์อยู่
ใช่
4-5 ฉบับ
ใช่ซึ่งตรงเนี้ยพอบอกว่าคนที่จะสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ใน ดินแดงได้ นะครับก็จะต้องมีปลอกแขนนะครับต้องมีต้นสังกัดถูกไหมฮะก็ต้องมีบัตรนักข่าวของกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งตรงนี้ปัญหาว่าการทำบัตรของกรมประชาสัมพันธ์มันมีข้อกำหนดเยอะแยะมากนะท่านนายก
ครับ เขาเรียกเป็นการริดรอนสื่อฮะไอ้นี่ออกมาเนี่ย
ในฐานะที่ผมเป็นเลขาเนี่ยผมเข้าไปดูนะการที่เราจะทำบัตรในตรงส่วนนี้มันไม่ง่าย
ฮะ
ซึ่งต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของการสื่อสารหรือการทำข่าวมันเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปนะถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะสื่อเนี่ยสามารถที่จะเสนอข่าวทางอะไรทุกคนเป็นสื่อได้หมดนะ
ครับ
แต่ทีนี้เมื่อเหมือนกับสมาคมมีบัตรต้นสังกัดก็คือ ในเรื่องของการทำออกไปทำข่าวอยู่แล้วถูกไหมมันก็ต้องมามองว่าบางทีมันก็ต้องได้รับความน่าไว้วางใจถูกไหมโดยเฉพาะตำรวจเองที่อยู่ในพื้นที่เพราะทางพลตำรวจตรีปิยะตวิชัยท่านบอกว่าคนที่จะสามารถทำข่าวได้ในช่วงหลังจาก4
ครับ ฮะ
ทุ่มไปแล้วเนี่ยนะที่ท่านพูดเนี่ยต้องมี1นะครับบัตรนักข่าวของกรมประชาสัมพันธ์2มีบัตรนักข่าวของต้นสังกัด ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ต้องมีอะไรปลอกแขนหรือยังไงถูกไหม
ปลอกแขนที่เขาออกให้อย่างเงี้ย
ที่ออกให้ถูกไหมฮะ
ซึ่งมันเป็นการริดรอนสื่อริดรอนหรือคุกคามก็ว่าได้นะ
ก็หนังสือพิมพ์ใหญ่ หรือสื่อมวลชนใหญ่ไม่ค่อยเดือดร้อนหรอกท่าน
ไม่ค่อยเดือดร้อนแต่ว่า
ถูกไหม
พวกเนี้ยคือพูดตรงไปตรงมาสื่อใหญ่ไม่ว่าจะสื่อช่องใหญ่หรือหนังสือพิมพ์ใหญ่เขาออกข่าวเป็นช่วงเป็นเวลาเขามีเวลาน้อย
แต่ ครับ ครับ
ฉะนั้นจะไม่รับข้อมูลที่ทั่วถึงเหมือนสื่อออนไลน์ต้องยอมรับบทบาทของสื่อออนไลน์เนี่ยเยอะมากทุกวันเนี้ย
ครับ
แล้วก็สื่อออนไลน์จะเข้าถึงเรื่องราวได้มากกว่า
ครับ
ฉะนั้น แสดงว่าคุณต้องการปิดหูปิดตาประชาชนไม่ให้ประชาชนรับรู้สื่อใช่ไหมไม่รับรู้แต่ละวันเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นปุ๊บปุ๊บเหมือนไลฟ์สดมาเห็นเนี่ยเห็นเลยว่าเป็นเรื่องราวเป็นไงใครผิดใครถูกใช่ไหมฮะแต่ถ้าคุณปฏิบัติหน้าที่ตามหน้าที่ด้วยความตามกฎหมายคุณก็ไม่ต้องกลัวอะไรไม่ต้องมาริดรอนสื่อไม่ต้องมาปิดบังปิดหูปิดตาประชาชน
ครับ ก็ถึงบอกว่าในกรณีของการไลฟ์สดเนี่ยถูกไหม
ฮะ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุณนำมาข้อมูลขึ้นทางคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีกฎหมายรองรับอยู่แล้วมีกฎหมายในการลงโทษอยู่แล้วถูกไหม
ถูกครับ ครับ
ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าปัญหามาเกิดขึ้นในเรื่องที่ว่าไอ้เรื่องของ การที่จะมีบัตรจากกรมประชาสัมพันธ์
ฮะ
ซึ่งสื่อใหญ่ไม่มีปัญหาแต่ถ้าสื่อเล็กเนี่ย ถูกไหม
ครับ
ไม่ได้ทำง่ายๆแล้ว
ใช่เพราะกฎเกณฑ์ของกรมประชาสัมพันธ์ทำไว้ค่อนข้างเยอะ
อย่างล่าสุดเนี่ยกฎเกณฑ์ของกรมประชาสัมพันธ์ก็มีออกมาเมื่อปี64เหมือนกันนะเรื่องการทำบัตรนักข่าวเนี่ย ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันต้องมานั่งถกกันโดยเฉพาะสมาคมผู้สื่อข่าวประเทศไทยหรือสมาคม
ครับ
เราเองเนี่ยเราได้ฟังปุ๊บผมก็มองว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ละ ถูกไหมท่านนายก
ครับ ฮะใช่ฮะ
เพราะสมาชิกของเรามันมีเยอะเหมือนกันนะ
สมาชิกของเรามีหลาย
ทั้งสื่อใหญ่สื่อเล็กถูกไหม
มีครับ มีหลายหลายร้อยคนนะก็เป็นสื่อทั้งนั้นเลยทั้งสื่อใหญ่สื่อเล็กก็สังกัดอยู่สมาคมเรา
ใช่ ใช่ซึ่งเราในสมาชิกก็มาคุยกัน แล้วผมในฐานะเลขาก็เลยคิดว่าเราจะหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยไว้ว่าสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราเองไม่ได้นิ่งเฉย
ครับ ฮะ
เราเองก็พยายามที่จะทำให้มันได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับได้
ครับ
มันนักข่าวของเราก็อย่างที่เราบอกเราไปไหนเราก็มีเสื้อถูกไหมท่านนะครับ
ครับ
นะฮะเหมือนอย่างดูภาพขอซูมกล้องนิดนึงฮะ
เรามีเสื้อครับมีเสื้อครับ
นี่เสื้อเนี่ยฮะรู้จักสมาคมเราเลย
ครับนี่เสื้อของสมาคมฮะ
นะครับที่
แล้วก็มีด้านหลังก็ เห็นว่าสมาคมผู้สื่อข่าวเนี่ยเห็นไหมฮะ
อันนี้งานภาคสนามถูกไหม นะฮะอันนี้เป็นสื่อภาคสนามซึ่งของเราเอง
แล้วก็ยังมีบัตร
เราดำเนินถูกต้อง
ของตาของสมาคม
นะครับ
ก็มีบัตรของผู้สื่อข่าวบัตรของสมาคมซึ่ง
ซูมชัดๆนะฮะนี่ของท่านนายก
ก็มันก็ถือว่าถูกต้องตามกฎหมายแล้วจะเอาอะไรมากกว่านี้ครับ
ถูกไหมอันนี้ที่ออกกันโดยสมาคมเราเลยนะฮะ
ครับฮะเพราะสมาคมเราก็จดรับรองขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ ก็ยังไงก็คงต้องฝากทางกรมประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็คงต้องฝากทางตำรวจด้วยในเรื่องนี้
คือมันต้องแก้กฎหมายหลายตัวเรื่องสื่อเพราะตั้งแต่ปฏิวัติมาเนี่ยก็ต้องพูดตรงไปตรงมาก็ออกอะไรกฎหมายอะไรริดรอนสื่อมากมายก่ายกองในปัจจุบันก็ต้องยอมรับบทบาทของ
ครับ
สื่อมวลชน โดยเฉพาะสื่อออนไลน์นะทำให้การรับรู้ข่าวสารได้กว้างไกลมาก
มันกลายว่ามันสื่อเล็กกลับไม่ได้รับการยอมรับ
ใช่ครับ
กลับไม่ได้รับความอำนวยสะดวก
ฮะ
ท่านเห็นไหมท่านนายกบางทีเราไปฟังงานแถลงข่าว
ฮะ
ก็แบ่ง section กันนะ
ครับ
สื่อเล็กสื่อใหญ่
ฮะ
สื่อใหญ่เนี่ยมีสิทธิ์ได้หมดถูกไหม
อืม
เพราะเขามีบัตรจากกรมประชาสัมพันธ์ พอสื่อเล็กไม่มีบัตรกรมประชาสัมพันธ์ปุ๊บเนี่ยคือในเงื่อนไขของกรมประชาสัมพันธ์บางครั้งเนี่ยผมเข้าใจแต่ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเทคโนโลยีมันลุกล้ำไปลุกไปเยอะ
ถูกครับต้อง
แล้วคุณจะทำหนังสือพิมพ์ถามว่าปัจจุบันนี้คนอ่านหนังสือพิมพ์ไหมท่าน
ไม่อ่านนะครับแต่บังคับให้เปิดหัวหนังสือพิมพ์ถึงจะทำบัตรกรมประชาคมได้ทุกวันนี้ใครทำหนังสือพิมพ์กันบ้างไม่มีใครอ่านนะ
ทุกอย่างมันย่อ ใช่ เพราะทุกวันนี้คนอ่านข่าวจากไหนอะ
บนมือถือเท่านั้นนะฮะ
Facebook Line ถูกไหม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ไลฟ์สด
ครับไลฟ์สดบนมือถือ
ก็ เป็นเรื่องที่สื่อเล็กๆเดี๋ยวนี้ไวมาก
ครับ
ถูกไหมมันตรงเนี้ยผมคิดว่าถึงเวลาที่กรมประชาสัมพันธ์เองหรือในงานตำรวจต้องมานั่งทบทวน ว่าจะให้คำว่าสื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวเนี่ยแบบ ไงสะดวกสบายและท่านเองก็ สบายในเรื่องการดูแลด้วย
คือผมเข้าใจในบางทีการนำเสนอข่าวบางทีสื่อมวลชนทำเสมอตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ทางนู้นก็มองว่าสื่อลำเอียง บางทีเขาไปได้ภาพสดๆมาเขาแพร่ออกมาอย่างเงี้ยว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนั้นจริงแต่ท่านกลับมาบอกประชาชนแบบหนึ่งมันก็เลยขัดย้อนแย้งกันระหว่างข้อจริงกับข้อเท็จจริงกับการแถลงข่าวใช่ไหมครับ
ที่จริงเนี่ย ท่านนายกสื่อเล็กเราแบบสมาคมเล็กสมาคมหรือสื่อเล็กเนี่ยก็ได้เปรียบนะเรื่องการนำเสนอในเรื่องการเสนอข่าวคือบางทีมันต้องมาผ่านกบก.มากมาย
ใช่ครับ ครับใช่
เรื่องบางเรื่องข่าวบางเรื่องพอขึ้นเป็นสื่อใหญ่ปุ๊บเนี่ย บางทีไม่สามารถนำออกอากาศได้ด้วยซ้ำไป
ครับ
ไม่สามารถนำออกรายการได้
มันก็
แต่สมาคมเราเองเรามีฝ่ายในเรื่องการพิจารณาดูแล
ครับ
ถูกไหมก็ถือว่าเรามีเครือข่ายศูนย์แต่ละที่อยู่
ครับ
สามารถที่ตัดสินใจในการนำเสนอข่าวในพื้นที่ได้เลย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ครับผม ก็หวังว่าเรื่องนี้คงจะได้รับการ แก้ไขนะครับและทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับเราคิดว่าเร็วๆนี้ถ้า อนุโลมในเรื่องของการประชุมได้เราก็จะมีการประชุมและหารือเรื่อง
ครับ
นี้ด้วยกันนะครับ
อาจจะนัดประชุมกันให้เป็นกิจลักษณะแล้วก็ผลักดันนำเสนอการแก้ไข
เป็นกิจลักษณะ นะฮะ ใช่
กฎหมายต่างๆให้เป็นเรื่องเป็นราวครับ
เพราะสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเรานั้นเราโตขึ้นเราพยายามที่ทำให้มันได้มาตรฐานและเป็นที่ยอมรับทั้งสากลทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย
ถูกครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราช่วง2เรามาคุยอย่างที่ได้โปรยข่าวไว้นะครับในเรื่องปัญหา ATK
ฮะ
ที่เวลาไปแจกแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด นะครับซึ่งในช่วงนี้
มันจะไปซ้ำรอยกับการเหมือนฉีดยาฉีดวัคซีนป้องกันโควิดหรือเปล่า
นะซึ่งช่วงนี้ในช่วงที่2เนี่ยเราจะเชิญนะครับผู้ได้รับ
ผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการเนี่ยมาออกรายการนะครับชื่อคุณนกรอินทสุข
เพื่อมาสอบถาม
นะครับ ซึ่งท่านจะมาให้ข้อมูลและให้ทั้งประชาชนแล้วกระทรวงสาธารณสุขรับทราบปัญหานี้เราจะแก้ไงเดี๋ยวเราพักเบรกแล้วมาต่อในช่วง2ของรายการครับ